ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นักวิชาการตรวจสอบภายในรุ่นที่ 26 กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา
ดังนี้ ข้อหนึ่ง
สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชกา
ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ
ร และได้ทำภา
ศาสนา พระมหากษัตริย์
ระหน้าที
จะรัก่ษาไว้
สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญ
แห่งไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา
ทุกประการ ข้อสอง
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่
ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่
มอบเอาไว้
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยหลักการและธรร
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ม หลักธรรมค้ำใจ
ของประชาชน
ภาคภูมิในเกียรต
ในท้องถิ่น
ิ ศักดิ์ศรี
และประเทศชาติ
จะเดินตามรอย
ข้อสาม ข้าพเจ้า
ความ
จะยึดมั่น
ใจ
ตามหลักธรรมาภิบาล
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
และศีลธรรมอันดี
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน
เราทำ ความดี
นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์
สูงที่สุดของ